สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำคลาสหนึ่งสองสาม หรือว่าคลาส วัน ทู ทรี นะคะ เพื่อเป็นโปรแกรมอีกทางเลือกหนึ่งให้กับคุณครูที่จะนำไปปรับใช้ในห้องเรียนนะคะ งั้นเรามาดูวิธีการสร้างกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณครูไปคลิกที่ Google นะคะ พิมพ์คำค้นหานะคะ คลาส วัน ทู ทรี จากนั้นให้คุณครูมาคลิกที่คลาสหนึ่งสองสามจุด เอ ซี นะคะ คุณครูก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็ที่ยังไม่ได้มีบัญชีหรือว่ายังไม่ได้สมัครนะคะ ให้คุณครูกดที่ Sign up now นะคะ ก็จะมีให้เลือกเป็น Teacher คือคุณครู Parent พ่อแม่ Student ก็คือนักเรียนนะคะ ให้คุณครูเลือกไปที่ Teacher นะคะ จากนั้นนะคะ ตัวโปรแกรมก็จะให้เรากรอกข้อมูลต่างๆนะคะ ให้คุณให้คุณครูนะคะกรอกอีเมล กรอกรหัสผ่าน แล้วก็กรอกรหัสผ่านทีนึง แล้วก็ตั้งชื่อของตัวเองนะคะ ว่าจะชื่ออะไร จากนั้นให้กดเห็นด้วยนะคะ คือกดยอมรับโปรแกรมนะคะ และให้กด sign up นะคะ แต่ถ้าคุณครูมีโปรแกรมอยู่แล้ว หรือว่ามีบัญชีอยู่แล้วก็สามารถย้อนกลับแล้วก็กดที่ login ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกชื่อเป็น Teacher นะคะ คุณครูก็จะทำการ login ตามที่เราสมัครไว้แล้วนะคะ ค่ะ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ รูปร่างหน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้คุณครูทำการ add my class นะคะ เราก็พิมพ์ชื่อนะคะ ชื่อคลาสของเรา แล้วก็เลือกลำดับชั้นของมนั้นนะคะ เราจะเลือกเป็นชั้นที่เจ็ดนะคะ ก็คือเทียบเท่ากับเกรดเจ็ดนะคะ ก็จะกด add my class นะคะ จากนั้นตัวโปรแกรมก็จะให้เราวางชื่อนักเรียนแต่ละคนในคลาสเรียนของเรานะคะ โดยโปรแกรมของ Class วัน ทู ทรี ก็จะมีข้อจำกัดคือ หนึ่ง ชื่อต่อเด็กนักเรียนหนึ่งคน สามารถพิมพ์ตัวอักษรได้มากแค่สูงสุดจำกัดได้แค่ สามสิบ ตัวอักษรเท่านั้นนะคะ ต่อหนึ่งชื่อนะคะ คุณครูสามารถพิมพ์ทีละคนก็ได้นะคะ พิมพ์รายชื่อเด็กทีละคน หรือว่าคุณครูสามารถ Copy ใน Word หรือว่า Excel ได้นะคะ เช่นตัวอย่างนะคะ เราได้ทำการ add ชื่อนักเรียนทั้งหมดอยู่ใน Word นั้นนะคะ เราก็ทำการ Copy ชื่อนักเรียนทั้งหมดนะคะ แล้วก็มาวางในแท็บที่โปรแกรมให้เราได้ทำการวางแล้วนะคะ เมื่อเราวางรายชื่อนักเรียนในระดับชั้นของเราครบหมดแล้ว ให้เรากด add student นะคะ จากนั้นตัวโปรแกรมก็จะพบกับหน้าต่างรูปภาพเด็กที่แทน นักเรียนต่างๆ คือตัวอวตารต่างๆ ตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ คุณครูก็สามารถแก้ไขรูปภาพได้นะคะ โดยคุณครูจะใช้เปลี่ยนตัว อวตารของโปรแกรมก็ได้นะคะ คุณครูก็สามารถเลือกได้นะคะ สมมุติว่าเราเลือกตัว รูปภาพการ์ตูนนี้นะคะ หรือว่าคุณครูจะ add เป็นเปลี่ยนเป็น รูปภาพของเด็กคนนั้นก็ได้นะคะ ก็จะมีเลขให้เด็กให้กรอกนะคะ เลขที่เท่าไหร่ครูก็สามารถลบตัวนี้ออกได้นะคะ แล้วก็จะมีให้เลือกว่า เด็กคนนั้นนะคะ เป็นเพศหญิงหรือว่าเป็นเพศชาย สมมติว่าเราเลือกเป็นเพศชายนะคะ ก็กดไปนะคะ แล้วก็กด เซฟค่ะ ค่ะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ หรือว่าเราจะเป็นโชว์อวตารก็ได้ค่ะ หรือว่าจะโชว์รูปภาพก็ได้ อันนี้ก็คือรูปภาพที่เรายังไม่ได้ใส่ไปนะคะ แต่ถ้าเราใส่แล้วก็จะมีรูปภาพเด็กของแต่ละคนขึ้นมานะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เรากด Success Create New Class นะคะ ค่ะ เมื่อเรากด Create New Class เรียบร้อยแล้ว ก็จะพบกับหน้าต่างตัวโปรแกรมแบบนี้นะคะ ก็จะมีชื่อนักเรียนจำนวน ยี่สิบ คนในคลาสเรียนของเรา จากนั้นนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าจะมีคลาสหนึ่ง สอง สาม มีลูกเล่นอะไรบ้างนะคะ ขั้นแรกนะคะ เป็นการเช็คชื่อนะคะ เรามากดที่ attendance นะคะ การเช็คชื่อนักเรียนก็จะมีสีทั้งหมดนี้แทนสีเขียวคือนักเรียนทุกคนมาเรียนครบทุกคนนะคะ คุณครูก็จะทำการขานชื่อเด็กชายธีรการ ถ้าเด็กชายธีรการมา ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เด็กชายสุภวิทย์ ถ้าเด็กชายสุภวิทย์ไม่มาก็จะเป็นสีแดงนะคะ เด็กชายธนพัฒน์ ถ้าเด็กชายธนพัฒน์มาสายหรือว่าเข้าเรียนของเราสาย เราคุณครูก็สามารถบันทึกได้เป็นสีเหลืองนะคะ ถ้าเด็กชายปณชัยไม่มาเลย หรือว่าเด็กชายปณชัยเนี่ยค่ะ ได้ทำการลาคุณครูแล้ว หรือว่าลาป่วยลากิจแล้ว คุณครูก็สามารถกำหนดเป็นสีฟ้าได้นะคะ ก็คือลาในยามกิจยามป่วยได้ค่ะ คุณครูก็ทำการขานชื่อนักเรียนไปทุกคนนะคะ ถ้านักเรียนมาทุกคนคุณครูก็ make all present นะคะ แต่ถ้าไม่มาเลย เรียนไม่มาเลยสักคนนะคะ ก็ให้กด make all absent นะคะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็กด confirm ค่ะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเรากด confirm แล้ว เด็กชายสุภวิทย์ที่ขานชื่อว่าไม่มากับเด็กชายปณชัยที่ลาป่วยหรือว่าลากิจที่เป็นสีฟ้าค่ะ ก็จะหายไปในคาบเรียนของเราค่ะ เรามาดูตัวโปรแกรมกันนะคะ ถ้าเรากด view my list ก็คือนี่คือหน้าต่างโปรแกรมที่ขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเรากด view my seat นะคะ ก็จะเป็นการให้ที่นั่งเด็กของแต่ละคนในคลาสเรียนของเรานะคะ คุณครูก็สามารถใส่เข้าไปได้นะคะ ว่าเด็กคนไหนนั่งตรงไหน จากนั้นเรามาดูการให้คะแนนหรือว่าให้ว้าวการของเด็กกันนะคะ ถ้ากดตรงนี้ก็จะเป็นว้าว ว้าวก็คือการให้ในทางบวกก็คือก็คือการให้คะแนน ถ้าเป็น give one ก็คือให้คนเดียว แต่ถ้า give more คือให้ได้หลายคนนะคะ เราก็จะมากดตรงนี้กันนะคะ ว้าวนะคะก็คือ Great attitude in class นะคะ ก็คือการตั้งใจเรียน Great class participation ก็คือการมีส่วนร่วมที่ดีในคลาส Already does the best ก็คือทำดีมากเลย ทำดีได้ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็ Kindly help other นะคะ ก็คือช่วยเหลือคนอื่นมีน้ำใจ ส่วน Marvelous work at home นะคะ คือการทำงานที่บ้านได้อย่างดีมาก ดียอดเยี่ยมมาก ส่วน Outstanding Teamwork นะคะ คือการมีมนุษยสัมพันธ์ การทำงานเป็นทีมนะคะ ส่วน Report Series This one is job นะคะ ก็คือการมีความรับผิดชอบในงานนั้นนะคะ ในงานที่ได้รับมอบหมายแล้ว ถ้าเด็กชายธีรการตั้งใจเรียนมาก คุณครูก็ให้หนึ่งคะแนนนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ให้เด็กสนใจนะคะ ค่ะ คุณครูก็สามารถให้คะแนนได้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเด็กชายกสิดิตกับเด็กชายอิทธิพัฒน์ เด็กชายสุประสิน และก็เด็กชายอดิพลนะคะ คุณครูก็สามารถให้คะแนนได้เป็นสี่คนเลยนะคะ คุณครูก็มากดว้าว และบอกว่าเด็กชายสี่คนนี้มีความรับผิดชอบโดยการทำงานเป็นทีมมากเลย ทำงานได้ดีเยี่ยมมาก คุณครูก็สามารถให้คะแนนเด็กชายสี่คนนี้ได้นะคะ ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเด็กชายพีรศักดิ์เนี่ยไม่ตั้งใจเรียนเลย ไม่ฟังเลย คุณครูก็สามารถลบคะแนนของเด็กชายพีรศักดิ์ออกได้นะคะ ก็คืออย่างนี้ค่ะ จะเป็นรูปแบบนี้ ก็คือไม่ได้คะแนนเลย หรือว่าเราจะให้ลบหนึ่งคะแนนนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าลักษิกาเนี่ยเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นมีน้ำใจ คุณครูก็สามารถให้คะแนนตรงนี้ได้นะคะ ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นการให้คะแนนเด็กนะคะ เด็กก็จะมีความสนใจใส่ใจมากขึ้นนะคะ ก็คุณครูก็สามารถให้คะแนนเด็กได้ในปริมาณที่เหมาะสมและก็พอดีนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาดูกันที่ Class Goal นะคะ Texture นะคะ ก็คือเป็นการไข่ของเราอะค่ะ ที่เราได้ทำการให้คะแนนแล้ว เราก็จะดูว่าเด็กแต่ละคนนะคะ มีการให้คะแนนเป็นยังไง เราอาจจะมีเป้าหมายไหม ถ้าสมมติว่าเด็กคนนี้ทำได้ เก็บไข่ได้ เก้า คะแนนแล้วเนี่ย คนนี้คุณครูจะมีรางวัลอะไรให้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรามาดูกันที่ timer นะคะ timer เนี่ยก็จะเป็นการนับเวลาถอยหลังนะคะ ในการให้โปรแกรมในการจัดกิจกรรมต่างๆ คุณครูก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ ก็จะวิ่งแบบนี้ จากนั้นนะคะก็จะเป็นตัว alarm นะคะ ก็คือ alarm ก็คือจะมีการนับหรือว่าการตั้งเวลาไว้แล้วนะคะ แล้วก็ stopwatch ก็คือการนับเวลาว่าคุณครูจะให้เวลาเด็กในการทำกิจกรรมกี่ชั่วโมงก็สามารถนับเวลาได้นะคะ ส่วน Noise Media ก็คือเป็นการวัดว่าคลาสของเราเนี่ยมีเสียงเป็นยังไง ถ้า low ก็คือแบบสบาย สบายสบาย เป็นเสียงที่นุ่มๆ น่าผ่อนคลาย แต่ถ้าเป็น just right ก็คืออยู่ในระดับที่กลางๆ ยังไม่ดังเกินไป แล้วก็ไม่ได้เบาเกินไปนะคะ ส่วน too loud ก็คือเสียงดังมากเลยค่ะ ก็สามารถดูได้นะคะว่าคลาสของเราหรือว่าเสียงเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ว่าเสียงเป็นยังไงนะคะ ต่อมานะคะเรามากดที่ Lucky Doll นะคะ ก็คือ Shuffle Student นะคะ เราก็สามารถเป็นการสับเปลี่ยนนักเรียนแต่ละคนได้นะคะ คุณครูก็สามารถคลิกเปิดได้ทีละคนก็ได้นะคะ อันนี้เราก็จะเปิดเป็นเด็กหญิงปิยวรรณนะคะ สุขนิมิต คุณครูก็จะเรียกตอบคำถามก็ได้นะคะ เป็นการสุ่มชื่อนักเรียนทีละคนนะคะ ก็จะมีความตื่นเต้นเร้าใจว่านักเรียนจะโดนไหม ฉันจะโดนไหม โดนตอนไหน อ่าเรามาเปิดมาเป็นเด็กชายธนพัฒน์ทองนายานะคะ อ่าให้นักเรียนมาตอบคำถามหน้าชั้นเรียนหรือว่าคุณครูมีคำถามมาให้ ก็สามารถเปิดได้ทีละคนนะคะ หรือว่าคุณครูจะเปิดหมดเลยก็ได้ค่ะ เด็กๆก็จะรู้แล้วนะคะว่าตัวเองจะตอบคำถามตอนไหน อันนี้ก็จะนำปรับไปปรับใช้ในห้องเรียนได้นะคะ หรือว่าเด็กคนนี้ตอบดีมากเลย คุณครูก็สามารถให้คะแนนได้นะคะ หรือว่าให้นักเรียนเด็กทุกคนได้เลยนะคะ ก็คุณครูก็จะให้คะแนนเป็นเด็กทุกคนตั้งใจในการตอบคำถามดีมากเลย มีความตั้งใจเรียนมากเลย คุณครูก็ให้คะแนนไปนะคะ เด็กทุกคนก็จะให้คะแนนได้ทุกคน หรือว่ามีคะแนนได้ทุกคนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราสามารถสุ่มได้นะคะ อันนี้เป็นสุ่มแบบหนึ่งคนนะคะ ก็คือเด็กชายอาซิดิตนะคะ เกียรติคุณ ก็มาตอบคำถามของคุณครูนะคะ ก็จะสุ่มแบบสองคนก็ได้นะคะ นี่คือการสุ่มแบบสองคนนะคะ คือเด็กชายธนพัฒน์ทองนายา กับเด็กหญิงนวพร ให้ร่วมกันคิดหรือว่าตอบคำถามของคุณครูก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็น pick a group นะคะ ก็จะเป็นการจับคู่นักเรียนนะคะ อ่าสมมติว่าเรากำหนดเป็นกลุ่มละ กลุ่มละสี่คนนะคะก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสี่คนนักเรียนที่เราได้มาเรียนในวันนี้นะคะ โปรแกรมก็สามารถสุ่มให้โดยอัตโนมัติได้นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูกันที่ View Picker นะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับโปรแกรม Wheel of Name นะคะ จากนั้นเราก็มากด จากนั้นเรามา add ชื่อนักเรียนก็ได้นะคะ แต่ละคนใส่ไว้ในตัวแท็บตรงนี้นะคะ แล้วก็กด Save ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการสุ่มชื่อนักเรียนโดยใช้วงล้ออีกทางหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเด็กหญิงปิยวรรณสุขนมิตร ตอบคำถามของคุณครูหน้าชั้นเรียนค่ะ อะไรอย่างนี้นะคะ คุณครูก็สามารถเอาโปรแกรมนี้ไปปรับใช้ได้นะคะ คล้ายๆกับโปรแกรม Wheel of Name เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Random Match นะคะ ก็สามารถวางได้ ว่าคุณครูจะให้เป็นแบ่งกลุ่มก็ได้ค่ะ ที่หนึ่ง อธิบาย สาเหตุ ภัยพิบัติ ภัยพิบัติ โดยเลือกมาหนึ่งภัยพิบัติ เลือกมา ว่ากลุ่มที่สอง อธิบาย การเตรียมรับมือ หรือ การเตรียมความพร้อม หรือการป้องกัน ภัยพิบัติหนึ่งภัยพิบัตินะคะ อันนี้ก็จะยาวไปให้เลือกมาหนึ่งภัยพิบัตินะคะ อันนี้กลุ่มที่สาม ให้เลือกเป็นพื้นที่ในประเทศไทย มาหนึ่งภัยค่ะ เมื่อเรากดเซฟแล้ว เราก็จะเลือกเล่นสตาร์ทเลยนะคะ ว่าดูว่าเด็กคนไหนอยู่กลุ่มไหนอยู่กลุ่มไหนบ้าง โปรแกรมก็จะรันให้ว่าเด็กหญิงจิราพรแก้วเก่งอยู่กลุ่มที่สองนะ ให้อธิบายการเตรียมความรู้การรับมือ เด็กชายสุขศรีนวลจันทร์ให้อยู่กลุ่มที่หนึ่ง ตัวโปรแกรมก็จะมาแรนดอมประมาณนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเรามาดูกันที่ เบลนะคะ ก็จะเป็นเสียง อันนี้ก็จะเป็นเสียงไก่นะคะ ไก่ขัน อาจจะเป็นการเตือนเรียกว่าหมดเวลาแล้วนะ หมดเวลาในการจัดกิจกรรมแล้วนะ ให้มาตอบคำถามครูได้ อันนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนว่า อ่า กลุ่มต่อไปตอบคำถาม หมดเวลาในการทำงานแล้ว พรีเซนต์หน้าห้องเรียนได้แล้ว หรือว่าจะเป็นเสียง ยู เอฟ โอ ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นเสียงประมาณนี้นะคะ ส่วนเป็น chalkboard นะคะ เราก็เลือก New ได้นะคะ คุณครูก็สามารถขีดเขียนอะไรใน chalkboard ได้เลยนะคะ อาจจะเป็นการให้เรียน หรือว่าเป็นการอธิบายโดยใช้เหมือนกระดานอัจฉริยะในคอมพิวเตอร์ได้เลยนะคะ แล้วแต่คุณครูนะคะ ว่าคุณครูจะเอาไปปรับใช้ในคลาสเรียนของเรายังไง ต่อมาเป็น อันนี้ก็คือต่อไปก็คือ announcement นะคะ คุณครูก็สามารถประกาศได้ว่า อ่า วันนี้ วันนี้มีการบ้าน ใบงาน ภัยพิบัติ ในประเทศไทย ในประเทศไทย ส่งของคาบหน้า วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ คุณครูก็ทำการประกาศได้เลยค่ะ ค่ะ คุณครูก็ทำการส่งได้เลย ก็จะส่งจดหมายไปหาเด็กทุกคนนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะโชว์แล้วนะคะว่าวันนี้ก็คือทำการส่งจดหมายให้กับเด็กทุกคนว่าวันนี้มีการบ้านที่ต้องส่งนะ อ่า ต่อไปนะคะก็จะเป็น checklist ค่ะ สมมุติว่าเราเป็น เราเลือกสกอร์นะคะ ครูก็จะมีลูกเล่นให้คุณครูได้เลือกกันนะคะ ว่าจะเป็นเห็นข้อความเป็นสกอร์ หนึ่งถึงห้า เป็นถูกผิด หรือว่าเป็นเครื่องหมายต่างๆ เรามาดูกันนะคะ สมมติว่าเราบอกว่าสอบ สอบบทที่บทที่เจ็ดนะคะ สอบบทที่เจ็ด อ่า เราก็ทำการบวกไปนะคะ ก็จะเป็นสมมติว่าเด็กคนนี้ได้ เก้า คะแนน เด็กคนนี้ได้ หก คะแนน เด็กคนนี้ได้ เจ็ด คะแนน คนนี้ได้ แปด คะแนน ห้า คะแนน ก็จะทำการกรอกคะแนนไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ก็จะขึ้นค่าเฉลี่ยของห้องเรียนที่เราได้ทำการเฉลี่ยว่าเด็กเรียนสอบได้ผ่านเกณฑ์ไหม อันนี้ก็เป็นค่าเฉลี่ยของห้องนะคะ คะแนนของห้อง ต่อมานะคะ เรามาดูที่ Award Musical กันนะคะ ก็จะเป็นการให้ได้ดูได้เลยนะคะ ว่าเด็กคนนึงสามารถได้คะแนน อันนี้ศูนย์คะแนนหรือว่าเป็นการ์ดวิวการ์ดก็ได้นะคะ ว่าเด็กแต่ละคนได้เท่าไหร่ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวตั้งค่าโปรแกรมนะคะ หรือว่าตัวตั้งค่าที่เราจะสามารถเปลี่ยนได้ ถ้าเราไม่ใส่ชื่อไม่ถูกเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวการ์ด ตัวการ์ดอันนี้คุณครูสามารถแก้ไขได้นะคะ เช่นตัวอย่างคุณครูลบอันนี้ออกนะคะ แล้วกดโอเค ก็จะหายไป คุณครูอาจจะ add card โดยอาจจะเลือกเป็น prepare นะคะ preparation ก็คือเตรียมอุปกรณ์มาเรียนดีมากเลย Reader or your homework อ่า อาจจะเปลี่ยนเป็น อันนี้คืออาจจะใช้คำตรงๆไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะใช้คำที่เบาๆก็ได้ หรือว่าตรงๆก็ได้แล้วแต่คุณครูว่าจะกำหนดคำแต่ละคำให้เด็กได้ให้คะแนนเด็กยังไงก็แล้วแต่คุณครูนะคะ เช่น กรุณาทำงานที่ได้รับมอบหมายที่บ้านนะคะ อ่า เสร็จไป จากนั้นคุณครูก็สามารถลบหรือว่า add card ได้นะคะ เช่นเราบอกว่าเราเลือกเป็น hard working นะคะ คือต้องขยันทำงานมากกว่านี้ ไม่ขยันทำงานเลย อันนี้เป็นด้านลบนะคะ คือไม่ขยันทำงาน หรือว่าทำงานส่งไม่ครบนะคะ ก็สามารถเซฟแล้วก็ให้คะแนนเด็กได้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น present student นะคะ ก็จะให้ดูได้ว่าจะเชิญ หรือว่าจะ preview ดูก็ได้ค่ะ ว่าเด็กคนนี้ได้คะแนนเท่าไหร่แล้วในวันนี้ได้คะแนนไหม หรือว่าในวีคนี้ได้คะแนนไหมคะ หรือว่าทั้งหมดเนี่ยเด็กคนนี้ได้คะแนนเท่าไหร่ก็คุณครูก็สามารถ preview ดูได้นะคะ หรือว่าจะเชิญผู้ปกครองก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นการใส่อีเมลของผู้ปกครองของเด็กชายธีรการทรงสมนะคะ ก็สามารถเชิญผู้ปกครองเข้ามาในคลาสวันทุกที่ของนะคุณครูได้นะคะ ผู้ปกครองก็จะมีส่วนร่วมในชั้นเรียนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นจะแชร์ไหม แชร์นี้ให้กับคนครูคนอื่นไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ Community ก็คือจะสื่อสารไหม หรือว่าจะแชร์บอร์ดนี้แชร์ร่วมกับคุณครูท่านใดไหม อันนี้ก็คือจากการเป็นให้คะแนนนักเรียน นักเรียนสามารถให้คะแนนกันและกันได้นะคะ อันนี้คือผู้ปกครองสามารถให้คะแนน หรือว่าดูคะแนนนักเรียนได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อความที่คุยกันระหว่างผู้ปกครองกับนักเรียนนะคะ ก็สามารถคุยกันได้ ถ้า report ก็คือคุณครูสามารถดูคะแนนนักเรียนแต่ละคนนะคะ ว่าได้คะแนนเท่าไหร่แล้ว อาจจะเลือกเป็น today อ่า วันนี้ได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้าง หรือว่าจะเลือกเป็นสัปดาห์นี้ อาทิตย์นี้ หรือว่าเป็นเดือนนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณครูจะเลือกเลยค่ะ ตัวโปรแกรมก็จะมีลูกเล่นหน้าตาแบบนี้นะคะ ความพิเศษหรือว่าข้อจำกัดของโปรแกรม Class หนึ่ง สอง สาม คือ หนึ่ง คือจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ในการเชื่อมต่อที่จะใช้โปรแกรม สอง โปรแกรม Class วัน ทู ทรี ก็จะมีความดึงดูดความน่าสนใจว่ามีสีสัน คือมีลูกเล่นของตัวการ์ตูนต่างๆ ทำให้เด็กมีความเกิดการสนใจและกระตุ้นการคิดการตอบคำถามของเด็กคุณครูก็สามารถดูได้ว่าเป็นการให้คะแนนเด็กก็จะมีแรงจูงใจหรือว่าเป็นการเสริมแรงเด็กในการให้คะแนนนะคะ ก็ขอฝากโปรแกรม Class หนึ่ง สอง สาม ไว้ด้วยนะคะ แต่ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ